กฎแก๊สอุดมคตินะครับ แก๊สในที่นี้ก็คือแก๊สที่มีสมบัตินะครับเป็นไปตามกฎรวมแก๊สและกฎของอะโวคาโดนะครับ สามารถพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรความดันอุณหภูมิในหน่วยของเคลวินนะครับ ถ้าโจทย์ให้มาในหน่วยขององศาเซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยของเคลวินก่อนนะครับ และอีกตัวแปรหนึ่งก็คือจำนวนโมลของแก๊สนะครับ จากกฎรวมแก๊สเราสามารถหาความสัมพันธ์นะครับ ได้ดังนี้ก็คือ V แปรผันตรงกับอุณหภูมินะครับ ปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิ แต่ปริมาตรแปรผกผันกับความดันนะครับ เมื่อจำนวนโมลครับคงที่ จากกฎของอะโวคาโดนะครับ ปริมาตรแปรผันตรงกับจำนวนโมลนะครับ เมื่ออุณหภูมิและความดันคงที่ ดังนั้นนะครับ เมื่อเอามารวมกันก็จะได้ว่าปริมาตรแปรผันตรงกับจำนวนโมลและอุณหภูมิ แต่ปริมาตรแปรผกผันกับความดันนะครับ ซึ่งเราสามารถแปลงนะครับจากความสัมพันธ์นี้ให้เป็นเครื่องหมายนะครับ เท่ากับนะครับได้โดยการนะครับใส่ค่าคงที่นะครับ ก็คือในที่นี้เราใช้ตัว r นะครับลงไป ก็จะได้ว่า v เท่ากับ r คูณกับ nt ส่วน p นะครับ โดยทั่วไปนะครับ จะเขียนในรูปของสมการก็คือ PV เท่ากับ nRT นะครับ จากสมการ PV เท่ากับ nRT นะครับ ได้กล่าวว่าแก๊สใดๆนะครับที่มีสมบัติเป็นไปตามสมการข้างต้นนะครับ ก็คือสมการที่ว่า PV เท่ากับ nRT นะครับ จัดว่าเป็นแก๊สอุดมคติ ideal gas และสมการดังกล่าวเรียกว่าแก๊สอุดมคติ ideal gas law นะครับกำหนดให้นะครับ P นะครับก็คือความดันนะครับ ความดันในที่นี้นะครับ จากสมการนี้จะใช้ในหน่วยของ ATM หรือว่าบรรยากาศนะครับ V ก็คือปริมาตรนะครับ จะใช้ในหน่วยของลิตรนะครับ หรือลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ซึ่ง 1 ลิตรนะครับ เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ สามารถตัดกันได้นะครับในสมการ N ก็คือจำนวนโมลครับ มีหน่วยเป็นโมล T ก็คืออุณหภูมิครับ จะใช้ในหน่วยของเคลวินนะครับ จะใช้ในหน่วยของเคลวินนะครับ R นะครับ R คือค่าคงที่ของแก๊ส จะมีอยู่หลายค่านะครับ แต่ในทางเคมีนะครับ จะใช้ 0.0821 นะครับ หรือว่าบางคนจะใช้ 0.082 ก็ได้นะครับ หน่วยก็คือลิตร คูณกับ ATM คูณกับโมลยกกำลังลบ1คูณกับเคลวินยกกำลังลบ1นะครับ หรือบางทีเราจะใช้ในรูปนะครับ ลิตรคูณกับ ATM นะครับ แล้วก็หารด้วยโมลนะครับ คูณด้วยเคลวินก็ได้นะครับ เพราะว่าเศษส่วนตรงนี้ถ้าเราย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบนะครับ หรือว่าจะใช้ 8.314 ลูกบาศก์เมตร คูณปาสคาลคูณโมลยกกำลังลบ1คูณเคลวินยกกำลังลบ1หรือ 8.314 จูลคูณโมลยกกำลังลบ1คูณเคลวินยกกำลังลบ1หรือ 1.99 แคลอรี่โมลยกกำลังลบ1คูณเคลวินยกกำลังลบ1ก็ได้นะครับ แต่หน่วยที่เห็นสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินก็คือจะเป็นของฟิสิกส์ของเคมีใช้ 0.0821 นะครับ คำถามนะครับ แก๊สจริงกับแก๊สอุดมคติต่างกันอย่างไร แก๊สในโลกนี้จะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือแก๊สอุดมคติ หรือที่เราเรียกว่า ideal gas นะครับ หรือเรียกอย่างว่าแก๊สสมบูรณ์นะครับ absolute gas ก็คือแก๊สที่เป็นไปตามกฎนะครับของบอยของชาญ เกลูเซกและก็อะโวคาโดนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือแก๊สจริง real gas นะครับ ก็คือแก๊สที่มีอยู่ในธรรมชาติ แต่ไม่เป็นไปตามกฎของบอยของชาญเกลูเซกอะโวคาโดนะครับ เช่นแก๊สไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน คาร์บอนมอนอกไซด์ หรือว่าแก๊สเฉื่อยนะครับ ก็คือแก๊สหมู่ 8 ในตารางธาตุนั่นเองนะครับ จากสมการ PV เท่ากับ nRT นะครับ ตัว n นะครับก็คือจำนวนมวลตรงนี้นะครับ จะเท่ากับ n นะครับ เท่ากับ G ส่วนด้วย mw นะครับ G ก็คือมวลที่มีหน่วยเป็นกรัม G mw นะครับก็คือมวลโมเลกุลนะครับ เราก็เอามาแทนนะครับในสมการนะครับจะได้ PV นะครับเท่ากับ G ส่วน mw นะครับคูณด้วย RT นะครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับว่า G เท่ากับเท่าไหร่นะครับก็คือย้ายข้างสมการนะครับ ก็จะได้เท่ากับ G นะครับเท่ากับ P คูณกับ V นะครับ แล้วก็เอา mw นะครับ ย้ายขึ้นไปคูณนะครับ หารด้วย R กับ T นะครับ ต่อไปนะครับ สลับนะครับ ตัว V นะครับก็คือปริมาตรกับมวลโมเลกุลตรงนี้สลับกันนะครับ ก็จะได้สมการใหม่อีกหนึ่งสมการก็คือ P คูณด้วย m w นะครับ เท่ากับ G ส่วน V นะครับ คูณด้วย RT ซึ่งตรงนี้นะครับ G ครับส่วน V ตรงนี้นะครับ มาจากสมการ D ก็คือความหนาแน่นเท่ากับ G นะครับจำนวนมวลที่มีหน่วยเป็นกรัมหารด้วยปริมาตรนะครับ เราเอาตัว D ตรงนี้นะครับมาแทนในสมการนะครับ ก็จะได้สมการใหม่นะครับ P คูณด้วย mw นะครับ ความดันคูณด้วยมวลโมเลกุลเท่ากับความหนาแน่นนะครับ ก็คือตัว D นะครับ คูณด้วย R ค่าคงที่ของแก๊ส แล้วก็คูณด้วย T นะครับ จากนั้นเราย้ายข้างนะครับ สมการนะครับ อยากรู้เฉพาะตัว D อย่างเดียวนะครับ ก็คือได้เท่ากับ D เท่ากับ P คูณด้วย MW นะครับ หารด้วย RT นะครับ เราก็จะได้สมการใหม่มาอีกหนึ่งสมการนะครับ ซึ่งจากสมการ PV เท่ากับ nRT ตรงนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมว่าตัว T นะครับ อุณหภูมิจะใช้ในหน่วยของเคลวินนะครับ แล้วก็ ปริมาตรนะครับจะใช้ในหน่วยของลิตรนะครับ หรือ บางทีนะครับเขาจะใช้ในหน่วยของลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ได้เหมือนกัน เพราะว่า 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรจะเท่ากับ 1 ลิตรนะครับ P นะความดันนะครับ ความดันจะใช้ในหน่วยของ ATM นะครับ หรือว่า บรรยากาศนะครับ จากสมการทั้งหมดที่เห็นนะครับ เราสามารถแยกนะครับได้ทีละตัวแปรนะครับ ดูจากสมการ PV นะครับ เท่ากับ nRT ดูสมการนี้นะ PV เท่ากับ nRT ถ้าอยากรู้ตัว V นะครับ อยากรู้ตัว V ให้ทำยังไงก็คือย้ายข้างนะครับ ตัว P มา หารนะครับ ก็จะได้นะครับ สมการนะครับก็คือ 1 หาปริมาตรนะครับ ปริมาตรก็คือตัว V นะครับ เท่ากับ N คูณกับ RT นะครับย้าย P มาหารนะครับ ต่อไปสมการเดิมนะครับ อยากรู้ตัว P ก็คือความดันนะครับ ก็ย้าย V นะครับ ปริมาตรมาหาร nRT นะครับ 2 นะครับ ก็คือความดัน ความดันใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว P นะครับ เท่ากับ nRT นะครับ ส่วนด้วยตัว T นะครับ ต่อไปถ้าอยากรู้อุณหภูมินะครับ 3 อุณหภูมิครับ ก็คือตัว T ตรงนี้นะครับ อยากรู้อุณหภูมิให้ทำยังไงก็คือย้ายนะครับ NR นะครับ มาหาร PV นะครับ อุณหภูมิก็คือตัว T นะครับ เท่ากับ PV หารด้วย RT นะครับ ต่อไปอยากรู้นะครับ มวลโมเลกุลนะครับ จากสมการนี้นะครับ มวลโมเลกุลก็คือ MW นะครับ มวลโมเลกุลก็คือ MW นะครับ จะเท่ากับ ดูสมการที่ 3 ก็ได้นะครับ เอา P นะครับ เอา P มาสลับกันนะครับ ก็จะได้ GRT นะครับ ส่วนด้วย PV นะครับ ถ้าอยากรู้มวลนะครับ อยากรู้มวลที่มีหน่วยเป็น กรัมนะครับ มวลที่มีหน่วยเป็นกรัมนะครับ อยากรู้มวลนะครับที่มีหน่วยเป็นกรัมนะครับก็คือดูจากสมการนะครับ นี้ได้เลยนะครับ ก็คือสมการนี้นะครับ มวลที่มีหน่วยเป็นกรัมก็คือ G เท่ากับ PV นะครับคูณด้วย MW หารด้วย RT นะครับ ถ้าเราอยากรู้ความหนาแน่นนะครับ ก็คือดูจากสมการตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสมการที่ 6 นะครับ ความหนาแน่น ครับ ต่อไปนะครับจากสมการที่ครูแสดงให้ดูนะครับ เราสามารถนะครับแยกเป็นประเด็นนะครับได้ตามนี้นะครับ ก็คือสมการแก๊สอุดมคตินะครับ จะมีอยู่หลายสมการมากนะครับ การที่เราจะใช้นะครับ ถามว่าใช้ไงก็คือดูว่าโจทย์ถามตัวแปรอะไรนะครับ แล้วก็เราก็แทนค่านะครับ จะมีสมการตามนี้นะครับ ตัวอย่างที่1นะครับบรรจุแก๊สออกซิเจนครับ ตัวแก๊สออกซิเจนตรงนี้นะครับ ก็คือมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เราต้องแปลงนะครับให้เป็นกรัมนะครับ ก็คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ 1 กิโลกรัมนะครับ เท่ากับ 1,000 กรัม ถ้านะครับโจทย์บอกว่าถ้า 0.885 กิโลกรัมนะครับ จะเท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ คูณด้วย 0.885 กิโลกรัม หารด้วย 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัดหน่วยนะครับ กิโลกรัมเหมือนกันตัดนะครับ เอา 1,000 คูณด้วย 0.885 นะครับ จะได้เท่ากับ 885 กรัมนะครับ ตัวแปรนี้ก็คือตัว G นะครับ เท่ากับ 885 กรัม ต่อไปนะครับ โจทย์บอกว่า ภายในถังเหล็กกล้านะครับ ซึ่งมีปริมาตรตรงนี้ก็คือตัว V นะครับ V เท่ากับ 438 ลิตรนะครับ ก็คือตัว L นะครับ จงคำนวณหาความดันของแก๊สนะครับ ออกซิเจน หาตัว P นะครับ อยากรู้ว่าตัว P เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยากรู้ความดันนะครับ ก็คือ P เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมินะครับ ตัว T นะครับ เท่ากับ 21 องศาเซลเซียส เราต้องบวกด้วย 273 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 294 นะครับ เคลวิน อีกตัวหนึ่งนะครับที่โจทย์ไม่ได้บอกแต่เราสามารถรู้ได้นะครับ ก็คือ MW นะครับ ก็คือมวลโมเลกุลนะครับ มวลโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนนะครับ จะเท่ากับ 32 นะครับ 32 กรัมต่อโมลนะครับ เมื่อเราได้ตัวแปรตามนี้แล้วนะครับ เราเอามาหานะครับคำตอบนะครับ โดยใช้สมการนะครับ สมการของแก๊สอุดมคติก็คือ PV เท่ากับ nRT นะครับ nRT จากนั้นนะครับเราก็แทนค่านะครับลงไป แต่โจทย์ไม่ได้บอกจำนวนโมลครับ เราต้องแปลงให้เป็นนะครับจำนวนโมลนะครับก็คือ n เท่ากับ g ส่วน mw นะครับ เราต้องเอานะครับ n นะครับออกนะครับ แล้วก็แทนค่าใหม่ด้วย g ส่วนด้วย mw นะครับ ก็คือจำนวนมวลที่มีหน่วยเป็นกรัม ส่วนด้วยมวลโมเลกุลครับ ก็จะได้สมการใหม่ก็คือ PV เท่ากับ G ส่วน mw นะครับ คูณด้วย RT นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าสมการนะครับ ตัว P นะครับก็คือความดันนะครับ โจทย์ให้หา V นะครับปริมาตรนะครับ 438 นะครับ อันนี้นักเรียนไม่ต้องใส่หน่วยนะครับ หน่วยเดี๋ยวเราจะแยกคิดทีหลังนะครับ ตัว G นะครับจำนวนกรัมก็คือ 885 นะครับ หารด้วยมวลโมเลกุลครับ ก็คือ 32 R นะครับ R จะใช้ 0.082 นะครับ แล้วก็ตัว T นะครับ อุณหภูมิครับ อุณหภูมิก็คือแปลงให้เป็นเคลวินนะครับ จะได้เท่ากับ 294 นะครับ เคลวิน จากนั้นก็ย้ายข้างสมการครับ ให้เหลือตัว P นะครับ ก็คือความดันอย่างเดียวเท่ากับ P เท่ากับ 885 นะครับ คูณด้วย 0.082 คูณด้วย 294 นะครับ หารด้วย 32 นะครับ คูณกับ 438 นะครับ จะได้ค่าเท่ากับนะครับ 1.52 แต่เรายังไม่รู้นะว่าหน่วยมีค่าเท่าไหร่นะครับ หน่วยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะแยกคิดนะครับ ดูจากสมการตรงนี้นะครับ เราดูหน่วยทีละตัวนะครับ P นะครับ เดี๋ยวครูจะแยกคิดตรงนี้นะครับ P เท่ากับนะครับ 885 นะครับ ก็คือหน่วยของกรัมนะก็แทนด้วยตัว G นะครับ คูณด้วย 0.082 นะครับ ค่าคงที่ของแก๊สนะครับ ก็คือตัว R ตรงนี้นะครับ ก็คือแทนด้วยหน่วยนะครับ ก็คือลิตรนะครับ ATM หารด้วยโมลนะครับ คูณด้วยเคลวิน ต่อไป 294 นะครับ 294 ก็คือหน่วยของอุณหภูมินะครับ คูณด้วยเคลวินครับ หารด้วย 32 32 ก็คือมวลโมเลกุลนะครับ จะมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลนะครับ คูณด้วย 438 นะครับ ก็คือหน่วยของลิตรนั่นเองครับ จากนั้นเราก็ตัดหน่วยที่เหมือนกันนะครับ กรัมกับกรัมตัดกันได้นะครับ โมลกับโมลตัดกันนะครับ ลิตรกับลิตรตัดกัน แล้วก็เคลวินกับเคลวินนะครับ จะเหลือหน่วยสุดท้ายก็คือ ATM เอา ATM ตรงนี้นะครับ มาแทนในคำตอบครับ ก็จะได้คำตอบก็คือความดันนะครับจะเท่ากับ 152 ATM นะครับ หรือสรุปว่าดังนั้นนะครับ แก๊สออกซิเจนจะมีความดัน 152 บรรยากาศนะครับที่อุณหภูมิ 21 องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ แก๊สออกซิเจน 1 โมลนะครับ โมลตรงนี้ก็คือแทนด้วยตัว n นะครับ n เท่ากับ 1 โมล อุณหภูมิ 62 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือตัว T นะครับ เท่ากับ 62 องศาเซลเซียส บวกด้วย 273 นะครับ ก็จะได้ 335 เคลวินนะครับ อย่าลืมแปลงหน่วยนะครับ ความดันนะครับก็คือตัว P นะครับ เท่ากับ 3.45 หน่วยก็คือ ATM นะครับ ความดันใช้เป็นหน่วย ATM อยู่แล้วไม่ต้องแปลงนะครับ โจทย์หาความหนาแน่นก็คือตัว D นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้สมการนะครับ ก็คือ PV เท่ากับ nRT นะครับ จากนั้นเราก็แทนค่าสมการนะครับ ตัว P ความดันนะครับก็คือ 3.45 นะครับ ปริมาตรไม่รู้นะครับ N นะครับจำนวนโมลก็คือ 1 คูณด้วย R นะครับ R 0.082 ครับ อุณหภูมิก็คือ 335 นะครับ จากนั้นย้ายข้างสมการนะครับ V เท่ากับ 1 คูณด้วย 0.082 คูณด้วย 335 นะครับ หารด้วย 3.45 นะครับ หน่วยเดี๋ยวเราจะคิดตอนหลังนะครับ จากนั้นก็คิดเลขนะครับ ออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ 8 นะครับ ลิตรนะครับ รู้ได้ไงว่าได้ 8 ลิตรนะครับ ดูหน่วยนะครับ ดูจากสมการตรงนี้นะครับ 1 นะครับ 1 ก็คือหน่วยของโมลนะครับ คูณด้วย 0.082 นะครับ ก็คือหน่วยของค่าคงที่ของแก๊สนะครับ ก็คือลิตรคูณด้วย ATM
ส่งอะไรนะคะ
หารด้วย
ส่งไปที่
โมลคูณด้วยเคลวินนะครับ ต่อไป 335 นะก็คือหน่วยของเคลวินนะครับ ก็คืออุณหภูมิ หารนะครับด้วย 3.45 นะครับ 3.45 ก็คือหน่วยของความดันมีหน่วยเป็น ATM นะครับ จากนั้นเราก็ตัดหน่วยนะครับ หน่วยที่เหมือนกันตัดทิ้งครับ โมลกับโมลตัดนะครับ ATM ตัด ATM เคลวินตัดเคลวินนะครับ V ก็จะเหลือปริมาตรนะครับ ก็คือหน่วยของลิตร เอามาแทนในสมการนะครับ แต่โจทย์ถามหาความหนาแน่นนะครับ ถามหาความหนาแน่นเราต้องใช้สูตร D นะครับ D เท่ากับ D เท่ากับ G ส่วน V นะครับ G ส่วน V G ของเราก็คือจำนวนกรัมนะครับเท่ากับ 32 นะครับ V ก็คือปริมาตรนะครับ ปริมาตรก็คือ 8 นะครับ 32 หาร 8 นะครับ ตรงนี้ G นะครับมีหน่วยเป็นกรัม ปริมาตรมีหน่วยเป็นลิตรนะครับ จะได้เท่ากับ 32 หาร 8 คือได้เท่ากับ 4 นะครับ หน่วยก็คือกรัมต่อลิตรนะครับ สรุปว่าดังนั้นแก๊สออกซิเจนมีความหนาแน่น 4.0 นะครับ กรัมต่อลิตร